ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับพิเรนในช่วง Blink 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 มาอีกแล้วช่วง Blink วันนี้เราจะมารีวิวการกดบัตรคอนนะคะ แล้ววันนี้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์เขาก็เปิดให้ ของที่ไทยกดวันนี้ แล้วเราพอดีเราเป็น บัตร Membership Early Bird นะ แล้วก็จะมารอคิวตอน 9 โมง เพราะว่าจะรับคิวตอน 9 โมงแล้วเริ่มกดกันอีกทีก็ตอน 10 โมงนะคะ เดี๋ยวรอเวลาแล้วก็จะกดกัน ตื่นเต้นมากเลยอะทุกคนตอนนี้ มีใครตื่นเต้นบ้าง จะกดได้หรือเปล่า จะกดทันหรือเปล่า จะ เน็ตจะโอเคไหม
Can you hear this? Blink.
เข้าไป เข้าคิวแล้วเข้าคิวแล้ว 59 ก็คืออีก1 ชั่วโมงก็คือตอนนี้เข้าคิวแล้วนะคะทุกคน ดูดิ ฮ่า ตื่นเต้นกว่าเดิม Oh my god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  ทุกคนทุกคน
Can you hear this? Blink. Can you hear this? Blink.
เรียบร้อย Finish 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 ตอนนี้เราก็ได้บัตรมาแล้ว หลังจากที่เรารอประมาณ ก็คือเราเป็นบัตรMembership Early Bird ใช่ไหม ก็คือจะได้คิวในการกดบัตรก่อน ก็คือรอบแรกก็คือตอน 10 โมง แต่เราต้องมารับคิวตอน 9 โมงใช่ไหม พอ 9 โมงปุ๊บเขาก็จะมีให้ กดเข้าไป แล้วก็รอคิวประมาณ 1 ชั่วโมง พอถึง 11 เอ้ย 10 โมงปุ๊บ ก็ให้กดเข้าไปซื้อ แต่ระหว่างนั้นก็คือ เน็ตก็ค่อยๆไปอย่างนี้ เรารอประมาณครึ่งชั่วโมงก็เข้าไปได้ โชคดีที่เราเลือกเป็นบัตรยืนนะ ก็เลยแบบไม่ต้องอันนี้อะไรมาก ก็เลยไม่ได้เลือกที่นั่ง แต่ไม่รู้ว่าบัตรที่เป็นโซนสีม่วง สีอะไรที่เป็นโซนนั่งก็คือแบบต้องมาลุ้นว่าจะได้ที่นั่งตรงที่ เราต้องการไว้หรือเปล่า ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วเจอกันที่คอนเสิร์ต Blackpink บ๊ายบาย